สวัสดีครับ แฟนเพจแตงโมคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมก็มารีวิวรถอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเอารถที่ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้กับลูกค้านะครับ เป็นรถที่เอ่อเรียกว่าเป็นคู่แฝดเลยดีกว่านะครับ มองภายนอกนี่อาจเผินๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า ขนาดรถ ออปชั่นแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะจัดออปชั่นมาเต็มทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้ที่มานำเสนอนะครับเป็น MG นะครับ ZS แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ HS นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำดูว่ารถรุ่นนี้แตกต่างกันยังไง ประโยชน์การใช้งานยังไงและราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาก็เดี๋ยวจะรู้ว่ารุ่นนี้ราคาจะห่างกันเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากคันแรกเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น ZS นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ไฟหน้านะครับ เริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ผสมกับ Daylight แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็โลโก้ใหญ่ๆเลยไซส์ใหญ่เลย สไตล์ MG นะครับ นะฮะคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ออปชันนี่บอกว่าเต็มเลย เดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอก ล้อแม็กที่ให้มานะครับ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นยางของโยโกฮาม่าเลยนะครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นพูดง่ายว่าเป็น Compact เอส ยู วี ก็ได้เลยนะครับ ไซส์เนี่ยพอๆกับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือไซส์พอๆกับเอ่อ ซี อาร์ วี ครับผมนะฮะนะครับ ประตูก็จะให้มาโดยเป็นประตู keyless แล้วนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้บอกตรงๆว่าแหมเลียนแบบเบนซ์เลยก็ว่าได้นะครับนี่ฮะกดเข้าไปตรงนี้ครับแล้วเปิด นี่ครับแล้วยกขึ้นเลยครับ ของโลโก้นะครับ บางคนหาที่เปิดท้ายไม่เจอนะครับ ที่โลโก้เนี่ยก็จะเป็นที่เปิดฝาท้ายเลยนะครับนี่ฮะอย่างนี้นะครับ เปิดปิดอย่างนี้เลยนะครับนะฮะมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับ ด้านหลังสำหรับใส่ของนะครับโอ้โหคันนี้จุได้เยอะเลยครับ โครงสร้างรถเดิมหมดเลยครับคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอย้ำปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ไฟท้ายที่ให้มานะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็มีระบบ iSmart ด้วยนะครับ สามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะหรือสั่งเปิดปิดผ้าม่านสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของห้องโดยสารด้านในกันดีกว่านะครับว่า ห้องโดยสารมีอะไรบ้างครับผมครับสำหรับห้องโดยสารตัวนี้นะครับมี Navigator นะครับมีปุ่มสตาร์ทให้มาครบแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ ผ้าม่านนะครับนี่ครับม่านไฟฟ้า นี่ครับเปิดเลยม่านซันรูฟนะครับ และที่สำคัญนะครับ จอ Navigator ตัวนี้อัจฉริยะมากนะครับสามารถหาสิ่งที่เราต้องการในแผนที่ได้เช่นผมกดคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับ
ฉันอยู่นี่
ปั๊มน้ำมัน
ฉันค้นพบมากกว่านี้ครับ
เนี่ยครับ ก็ขึ้นมาแล้ว เราอยากได้ไหนแล้วก็กดไปเลย
โอเค ได้รับเส้นทางไป ปาโตด ฉิวชี
นี่ครับ และหน้าจอตัวนี้เป็นจอใหม่นะครับคันนี้จะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับผมนะครับคันนี้เลขไมล์ต่ำนะครับแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลเองนะครับผม แล้วก็มีระบบสะท้อนจอด้วยนะครับของ ยู เอส บี ที่ให้มานะครับ เสียบโทรศัพท์มือถือก็สะท้อนจอเป็น CarPlay ได้นะครับผม
คุณจะมาถึงจุดหมายเวลาสิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
นะฮะ เนี่ยระบบอัจฉริยะมากเลยครับสั่งเสียงนะครับผมตัวนี้นะครับมาดูห้องเครื่องครับผมตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับผมเนียบมากเลยครับตะคงตะเข็บฝากระโปรงน็อตนี้ไม่ขยับเลยนะครับนี่ฮะรถใช้แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาขายไปเลยเลยไหมหรือว่ายังเดี๋ยวรอตอนท้ายดีกว่าผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าสองคันนี้ปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันราคาขายเท่าไหร่นะครับนี่ฮะสภาพเราคัดมาทุกคันนะครับพร้อมใช้เลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยครับนี่ฮะมาดูซูมใกล้ๆขึ้นได้เลยครับนี่ฮะ oil cooler จะเป็นสีชมพูอยู่เลยนะครับ เนียบเลย นะครับ ลูกค้าสามารถ ซื้อผ่านไลน์ก็ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับเรามีทีมงานเซ็นเอกสารให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมนะฮะ ครับอ่าเรียบร้อยไปสำหรับคันนึงนะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อครับไฮไลท์ครับอันนี้ก็คือคันนี้นะครับเป็น MG HS ครับฮ่องกงนะครับออกเสียงยากนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยฮะตัวดูไซส์จริงๆมาจอดใกล้ๆกันเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบก็เท่ากับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับตัวนี้ คันเบลเลอร์เลยคันนี้นะครับตัวนี้เหมือนเช่นเคยครับโฉมปัจจุบันนะครับตัวนี้ไม่ได้ change แล้วไฟหน้ามีเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ ด้านกระจังก็เหมือนกันนะครับโลโก้ใหญ่นิดนึงนะครับผมนะครับแต่ว่าล้อแม็ก จะให้มาเป็นแม็กสิบแปดไซส์จะใหญ่ขึ้นนะครับเป็นห้าก้านคู่ แม็กสิบแปด ห้าก้านคู่แล้วก็มี blind spot มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันนะครับมีทั้งคู่นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ประตู keyless นะครับผมตัวนี้ body ถ้าจอดเทียบกันนะครับ จะใหญ่กว่าครับคันนี้จะใหญ่กว่านะครับถ้าเปรียบเทียบไซส์ตัวนี้ก็คือ น้องๆ จี แอล ซี ครับนะฮะจะเปรียบเทียบง่ายๆให้นึกเห็นภาพนะครับมาดูด้านท้ายครับด้านท้ายนี่ไฟท้ายก็จะเป็นโฉมใหม่นะครับ มีระบบ iSmart เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้จะได้มาเพิ่มคือฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะ ใส่กระเป๋าเดินทางไปใหญ่ได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็กดปุ่มเลยครับ คันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ หมื่น กว่าโลครับคันนี้นะครับ นะฮะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเหมือนกันนะครับท่อคู่นะครับสวยงามนะฮะ ครับเรามาดูออปชั่นภายในกันเหมือนเดิมนะครับออปชั่นภายในกันฮะ ออปชั่นภายในด้านในตัวนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ นะครับ ออปชั่นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วให้เป็นสแตนเลสอย่างสวยงามเลยนะครับตัวนี้นะครับหลังคา panoramic อย่างขนาดใหญ่เลยนะครับ หลังคาสลูปและไฮไลท์ตัวนี้คือจะมีช่อง ยู เอส บี ให้ตัวนี้นะครับนะฮะสองช่องไฮไลท์คือเบาะคู่หน้าครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบสปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า หนังแท้ผสม Alcantara นะครับตัวนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะนี้ให้มาเต็มเลยฮะเบาะเบาะให้มาเกินราคาครับผมบอกเลยว่าให้มาเกินราคาจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าจอเหมือนเดิมครับมี Navigator และตัวนี้เป็น Smart Mobile นะครับบอกอุณหภูมิภายในที่ภายนอกภายในว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับตอนนี้เราอยู่เขตตลิ่งชันนะครับก็จะมีบอกอุณหภูมิเขตตลิ่งชันแผนที่นะครับนะครับ ของทอมทอมนะครับผม และตัวนี้มีระบบช่วยเวลาลงจากเนินเขาด้วยนะครับลงทางชันนะครับมีระบบช่วยด้วยนี่ฮะ พวงมาลัย multifunction และที่สำคัญมี paddle shift ให้ตัวนี้นะครับเป็น paddle shift ให้นะครับผม แล้วก็ปุ่ม start หน้าจอก็จะเป็นแบบแบบรุ่นใหม่เลยครับดิจิตอลแล้วนะครับผมนะฮะนี่กล้อง กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ฮะโชว์นิดนึงแล้วตัวนี้นะครับกระจกตัดแสงนะฮะให้มาครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาครับมี blind spot ข้างประตูนะครับ blind spot เวลาช่วยแซงนะครับเวลารถเข้ามานะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ ราคาปี สองพันยี่สิบเอ็ด MG ZS นะครับราคาของทางร้านเราเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ไม่ต่ำนะครับแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับนะฮะ จัดเต็มไม่ต้องดาวนะครับผ่อนได้เลยนะครับผมเรามีไฟแนนซ์บริการอยู่แล้วนะครับส่วนสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ MG อ่า HS นะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เราเสนอราคาที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ก็ราคาห่างกันประมาณแสนกว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการหารถครอบครัวให้กับที่บ้านนะฮะติดบ้านไว้สักคันหนึ่งคันนี้ผมแนะนำเลยคู่นี้ คันไหนก็ได้ราคาก็ห่างกันนิดหน่อยไม่มากนะครับแต่ราคาป้ายแดงห่างกันเยอะนะครับนะครับท่านท่านใดสนใจรถครอบครัวนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สามารถติดต่อมาที่ร้านแตงโมคาร์ได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านเรามีรถให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับแล้วก็สำหรับ ท่านใดที่ต้องการหารถรุ่นไหนอยู่นะครับติดต่อมากับเซลล์ได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านเราบางคันอาจจะไม่ได้รีวิวนะครับก็สามารถติดต่อเซลล์มาแล้วก็สอบถามมาได้นะครับเราก็จะทำการส่งรูปและวิดีโอไปให้ดูเลยนะครับว่ารถรุ่นที่ท่านชอบสภาพเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็จะมีถ่ายเป็นวิดีโอให้ก็ได้ครับสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับติดต่อมาทางฝ่ายขายเราเรามีทีมงานบริการไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าทุกที่นะครับทั่วไทยนะครับนะฮะ รบกวน กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับรถใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเรามีเข้าใหม่ทุกวันนะฮะรถเรามีเข้าใหม่ทุกวันนะครับสำหรับท่านที่ หารถรุ่นไหนอยู่เรามีทั้งเก๋งตู้กระบะ นะฮะเรามีทุกประเภทนะครับนะฮะกับท่านใดต้องการรถรุ่นไหนยังไงก็ add ไลน์มาที่ร้านนะครับ at sign แตงโมคาร์หรือสามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 เจ็ด หก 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 เก้า ได้ครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ